สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ได้เริ่มปล่อยรถใหม่อีกหนึ่งคันนะ ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับสำหรับ เวฟ หนึ่งสองห้า ตัวสีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทางร้านของเราก็จะแถมหมวกให้ สอง ใบนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว สองพันยี่สิบห้า นี่มีให้เลือกอยู่ สี่สีนะฮะ ก็จะมีสีเทานะครับ สีดำ สีขาว แล้วก็ สีเขียวนะครับ ส่วนสีเทานะครับ สีเทาตัวนี้ก็จะเป็นสีออกด้านๆนะครับเนี่ย สีเทานี้จะเป็นสีด้านนะครับ กับสีดำนะฮะสองสีนี้จะเป็นสีด้านนะครับ ส่วนสีเงาก็จะมีสีขาวกับสีเขียวนะครับ สองสีนี้ก็จะเป็นสีเงานะครับ ส่วนราคานี้เท่ากันเลยนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถใหม่ใช้งานสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กสีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ แล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะออกสีบรอนซ์นะครับนี่ฮะ แล้วก็ฝาครอบตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับนี่ฮะ สีดำนี่จะเป็นสีเงานะฮะส่วนสีเทาตรงนี้ก็จะเป็นสีด้านนะครับ ระบบไมค์ก็เหมือนเดิมนะก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ระบบไฟหน้าไฟท้ายนี่จะเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวกับไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับนี่ฮะคันนี้ก็ถือว่าใหม่นะครับ รถผลิตวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ก็ขายได้แล้วนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าดิสนะฮะข้างหลังดำนะฮะก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วหน้าหลังนะครับ แต่ว่ายังเป็นระบบยางในอยู่นะครับ ขนาดยางหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะยางหน้านี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะแล้วก็ มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวใหม่นะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลนะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะเหมาะมากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่วิ่งงานนะครับ หรือว่าเอาไปขับวินนะครับ ใช้ดีมากนะครับ อันนี้ของเราก็จะแถมหมวกให้ สอง ใบนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสด ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ รอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะฮะ หรือว่าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอยากซื้อเงินผ่อนก็สามารถซื้อได้นะครับ คนบุรีรัมย์นี่เครดิตดีนี่ดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ สีเขาสวยนะครับตรงนี้สวยนะครับสีเทาด้านนะครับตรงนี้ก็จะออกสีบรอนซ์นิดๆนะฮะตัดกันสวยนะครับ ข้างหน้าก็สวยนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้าหน้านะครับชุดตะกร้าหน้านี่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับทั้งตะกร้าแล้วก็ขายึดนะครับ นี่ฮะ สีเทานี่จะขายดีนะครับในตัวสีสีเลยนะฮะก็จะมีสีเทาสีเขียวนะครับที่ขายดี นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับบางร้านก็สีเขียวขายดีนะฮะบางร้านก็สีขาวขายดีนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ปล่อยก็จะเป็นสีเทานะครับลูกค้าซื้อเงินสดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะมาซื้อเงินสดเลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับสีเทานี่สวยมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับผมนะ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ชอบเลยนะฮะจะซื้อเงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้นะครับสำหรับคนในบุรีรัมย์นะครับส่วนนอกพื้นที่เราขายให้นะฮะแต่ว่าขายให้เป็นเงินสดนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับ ราคานี้ ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ หมวกสวยนะครับนี่ฮะหมวกแถมให้สองใบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ